ใหญ่เลยก็ได้
พี่ใหญ่เลยใช่ไหมคะอ่า
เอาพี่ใหญ่เลย
รอบนี้เดี๋ยวขอมสามก่อนนะคะ ท่านกรรมการคะอ่าถือว่าเป็นเขาเรียกว่า ผู้หญิงที่สวยที่สุดนะคะ ในเวทีนี้อ่าอย่าเขินอย่าเขินคุณคุณนิดอยู่ไหนเนี่ยคุณนิดยิ้มแก้มปริอยู่ตรงนู้นแล้วนะอ่า
เดี๋ยวลงไปนี่คุยัดบอก ไปกินน้ำฟรีเลยลูก
ครูหยัดบอกว่าอะไรนะ เมื่อกี้ครูหยัดกระซิบมาบอกว่าถ้าได้ที่หนึ่งกลับไปครูหยัดให้ร้อยหนึ่ง
โอ้โห
อ่าแต่ไม่แต่ว่าไม่รู้ครูหยัดรู้ตัวเรื่องอะ
พิธีกรรู้
อ่ะค่ะ เรามาตอบคำถามกันดีกว่าค่ะมา
เชิญด้านหน้าไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
อ่าเชิญครับด้านหน้าเลยครับ
โอ้ยสวยๆโอ้
โอ้โห
อิสลามอะลัยกุมนะฮะ
เด่นสง่า
โอ้โห
มาเลกุมสลาม โอ้โห
คำถามถามว่า ถ้านักเรียนได้เป็นนางนพมาศอ่ะขอขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ ถ้านักเรียนได้เป็นนายนพมาศนักเรียนจะทำอะไรเป็นอันดับแรก
ยิ้ม ยิ้มก่อนค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ ถ้าผมได้เป็นนายนพมาศอันดับที่หนึ่งผมจะขอบคุณท่านกรรมการและท่านเขตผู้มีเกียรติที่ช่วยสนับสนุนครับ ขอบคุณครับ
ของคู่ไปเลยค่ะ งงอะไรอ่ะ
อ่าไม่ นึกว่าจะเอาไม่พิธีกรไม่ไม่เน้นหาอ่ะเชิญครับมสองทับสองลูก
ค่ะต่อไปค่ะ สองทับสองนะคะคำถามนะคะคำถาม ถามว่าคำถามข้อนี้ยาวหน่อยนะคะ แล้วก็ฝากถึงนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ ให้มีสติกับคำถามข้อนี้นะคะ ก็ขอให้ได้ข้อคิดจากคำถามข้อนี้ด้วยนะคะคำถามถามว่า นักเรียนคิดอย่างไรเกี่ยวกับความเชื่อ
เจ็บเจ็บนะคะอย่าทิ้งทั่วนะคะ
ที่ว่าเทศกาลลอยกระทงเป็นค่ำคืน
เจ็บนี่นะคะ ใส่เสียบเออ
ที่หนุ่มสาวมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ในคืนวันลอยกระทง เราควรนึกถึงความดีต่อพระแม่คงคา ความกตัญญูและขอขมาต่อพระแม่คงคา เราในวัยรุ่นไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นควรมีเพศสัมพันธ์ในวัยอันควรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็คืนนี้เนาะคืนลอยกระทงด้วยนะคะ
อ่า
ฝากถึงนักเรียนทุกคนด้วยนะคะอ่า
เพื่อนบอกว่าเราลอยกระทงเราก็ต้องไปลอยกระทง ใช่ไหมครับ
ค่ะลอยกระทงอย่างเดียวกลับกับผู้ปกครองเท่านั้นนะคะ
กับผู้ปกครองนะครับ
อ่าไม่แอบไปกับเพื่อนนะ เพื่อนก็เพื่อนเถอะนะ
คือง่ายๆคือบอกเราจะบอกว่าใช้ใช้สติในในการใช้ชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะอ่า
เนาะ
คนต่อไปค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับพี่มสองทับหนึ่งนะครับ
โอ้โห ดูท่าโพสต์ตอบคำถามเขา
เราต้องมั่นใจครับ Self confidence เราต้องมาไว้ก่อนนะครับ
คำถามคล้ายๆกันเลยนะคะอ่าเพราะทำไมเราถึงควรรณรงค์เรื่องการเสียตัวในวันลอยกระทงคะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ หนูคิดว่า การมีเพศสัมพันธ์ในวันลอยกระทงทำให้เกิดการตั้งครรภ์โดยไม่โดยอายุยังน้อยค่ะ และทำให้เกิดการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์อีกด้วยค่ะ เราจึงช่วยกันรณรงค์เพื่อลดการตั้งครรภ์โดยที่อายุยังน้อย และรณรงค์ลดการติดเชื้อ HIV หรือเชื้อเอดส์ด้วยค่ะ เราจึงช่วยกันรณรงค์ค่ะ
อ่าคำคำตอบก็
ให้
ก็คือ
ก็คือว่าเราไม่ควรนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าสุ่มเสี่ยงนะคะอ่าทั้งโรคติดต่อนะคะ
อ่า จริง ๆมัน
แล้วก็ใน
ต้องรู้จักวิธีการป้องกันและเรียนรู้ที่จะใช้วิธีที่ถูกต้องนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าครับแต่
ค่ะคนต่อไปค่ะ ชั้นมหนึ่งทับสอง
ทางที่ดีคือควรจะเลี่ยงดีกว่าเนาะนะครับ
ค่ะ คำถามถามว่า หากนักเรียนนะคะ ไม่ใช้วิธีการลอยกระทงเพื่อขอขมาเจ้าแม่คงคานักเรียนจะใช้วิธีการไหนคะ ไม่ลอยกระทง
คุณ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ถ้าเราไม่ไปลอยกระทงขอขมาเจ้าแม่คงคา เราควรที่จะรักษาแม่น้ำของแม่น้ำคงคาค่ะ
ค่ะและคนสุดท้ายนะคะ และคนสุดท้ายนะคะอ่าชั้นประมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะ โอ้โหคำถามถามว่าตอนนักเรียนคิดว่าตอนนี้ประเทศไทยต้องการอะไรมากที่สุดคะ
ก็ขอขอบคุณสำหรับคำถามนะคะคำถามนี้หนูก็จะตอบคำเดียวเลยว่าต้องการเงินและการดูแลรักษาประเทศค่ะ เพราะชีวิตนี้ต้องการเงินอย่างเดียวค่ะขอบคุณค่ะ
ชีวิตนี้อยู่ได้ด้วยเงินใช่ไหมลูกเงินใช่ไหมคุณได้ยินไม่ผิดใช่ไหมครับ โอเค อยู่ได้ด้วยเงินนะครับ และยังบอกว่าอ่าต้องดำเนินโดยการอะไรนะการพัฒนาของประเทศด้วยใช่ไหมครับ
เพราะว่าเงินเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศนะคะนักเรียนให้เหตุผลแบบนี้นะคะ
อืมกำลังสำคัญ ใช่นะครับ อ่าฮะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ช่วงชั้นที่3นะคะได้ไปพักผ่อน
สักห้านาทีในระหว่างที่รวบรวมคะแนน
ระหว่าง ค่ะระหว่างที่ ท่านกรรมการนะคะ ได้รวบรวมคะแนนนะคะ
ครับ
อ่ะค่ะ มีอะไรอยากจะโชว์ให้กรรมการในรอบสุดท้ายโชว์เลยนะคะ เพราะตอนนี้กรรมการกำลังเล็งให้คะแนนอยู่นะ
กรรมการบอกเหล่จนตาจะ <laughs> เขไปแล้วนะครับ ตอนนี้หน้าบึ้งตึงแล้วนะครับสำหรับคุณครูน้องนัทก็
อ่าตอน